ครับครับนี่เราสู่ NC Channel Channel สำหรับคนปลูกบ้านคนรักรถนะครับผมหมอเย็นนะครับ สำหรับ คลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ผมไม่อยากทำคอนเทนต์นี้เลยนะครับ ก็จะทำเรื่องของการไปเคลมไฟท้ายเบนซ์นะครับเป็นคลิปที่ไม่ได้อยากทำแต่ว่าโอเคในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยก็อย่างน้อยทำเป็น ความรู้เนาะให้เพื่อนๆที่มีรถเบนซ์เนี่ยหรือว่ารถอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยเวลามันจะเคลมประกันเนี่ยมันจะทำไงบ้างแล้วก็ ถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยอย่างไฟท้ายเบนซ์ตัวใหม่ E-Class ผมเนี่ย W214 เนี่ย มันราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ ให้เพื่อนดูผลงานก่อนเลยนี่นะครับแตนกรอบไฟท้ายแตกนะครับ ส่วนเนื่องจากว่าผมเนี่ยต้องขยับรถนะเพื่อแบบเปลี่ยนเอาปอร์เช่ออกมาจะไปงาน d a t a f e n นะครับซึ่งงาน d a t a f e n ผมน่าจะทำคลิปเพื่อนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะ d a t a f e n 10นะครับ แต่วันนี้ผมถ่ายทำเนี่ยคือ เป็นวันที่ก่อนจะเอารถออกไปใช้งานนะครับขยับรถไปขยับรถมานะถอยไปถอยมาปรากฏว่าโดนขอบเขาเรียกว่าขอบเสาถ้าเพื่อนจะเห็นเสาไหมมันจะมีขอบที่โผล่มาตรงนี้อยู่นะครับ มัน ทิ่มเข้าไปนะครับเซ็นเซอร์ โดนนะแต่มองในกล้องมันไม่เห็นเพราะกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกล้องรถเบนซ์อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งพอ เราถอยเนี่ยเราเห็นเสาแล้วว่าไม่โดนแน่นอนนะแต่ว่ามันไม่ได้ทันเห็นขอบไงพอไม่เห็นขอบปุ๊บไอตัวแหลมๆของขอบอ่ะของไอตัวขอบเนี่ยนะก็ไปจิ้มนะครับ นี่ตรงนี้ นะมันก็ไปเปี้ยได้ยินเสียงเลยเปี้ยเอาแล้วเย้ยลงมาดูนะครับปรากฏว่ามันทิ่ม เข้าไปตรงนี้แล้วก็เป็นรอยแตก นะครับทำให้มันเป็นแตกเป็นรูลักษณะนี้นะก็มีเศษนะ เดี๋ยวมีเศษให้ดู นะก็เก็บเศษไว้อยู่พวกนี้นะครับก็เป็นเศษที่มัน แตกอยู่ข้างในรถนะครับ ทีนี้ก็ ผมก็สำรวจความเสียหายก่อนนะครับปรากฏว่าก็โดนแต่ไฟกรอบไฟด้วยนะตัวไฟยังดีอยู่เลยนะครับระบบไฟการเบรกการถอยยังดีอยู่ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติไฟเนี้ยเวลาเราเบรกเราเปิดมันเป็นสีแดงด้วยนะครับมันไม่ใช่ไฟสีขาวแล้วใช้กรอบแดงนะแต่ว่าไฟนี้ก็สีแดงด้วยยังใช้ได้หมดเลยนะ พังแค่ตัวกรอบนะครับ ตัวกันชนมีรอยนิดๆหน่อยๆซึ่งเนี่ยขูดไอ้ล้างขัดๆก็ออกนะครับพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรรถไม่บุบฝากระโปรงเปิดปิดได้ปกตินะครับ ก็โอเคเครื่องชั่วเพราะได้เป็นอย่างเงี้ยการแก้ไขก็คือเอาเข้าไปเปลี่ยนแค่ไอ้ตัวชุดนี้1ตัวอันนี้อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแต่ไม่รู้ว่าเวลาเบิกอะไรมันชุดเดียวกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ โดนเขาให้แล้ว เราขับมาได้3 เดือนเองนะครับ ก็พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ เคลมประกันแน่นอนแล้วก็โทรหาประกันผมทำประกันกับ Falcon นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันดีนะมันออนไลน์แล้วมันไม่ต้องเอามอเตอร์ไซค์มานั่งถ่ายรูปอะไรนะเราบอกเลยว่าเหตุการณ์เป็นยังไงที่ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะในการเคลมนะครับ บอกว่าถอยรถชนไฟแตกก็ว่าไปเขาจะมีตัวใบเคลมออนไลน์มาให้ปริ้นนะครับผมก็ปริ้นแล้วก็ไปที่ศูนย์ เบนซ์ใกล้บ้านนะครับพอดีมีศูนย์เบนซ์อยู่ใกล้บ้านมาห่างกันมาสัก 7-8 โลนี่เองนะครับ เอาไปให้ศูนย์เบนซ์เขา มาดูอีกทีนึงถ่ายรูปขูดเลขตัวถังแท็กซี่ดูอีกทีนึงว่า รถเราเป็นยังไงแล้วก็ส่งเคลมตอนนี้ผมถ่ายวันนี้เป็นอยู่ในระหว่างที่ผมเอารถไปศูนย์เบนซ์มาแล้วนะครับเพื่อจะให้เขาเปิดใบเคลมนะครับแป๊บเดียวเองนะศูนย์ใกล้บ้านเป็นศูนย์จิตชัยนะครับของชลบุรีนะครับอยู่ตรงอ่างศิลา ประมาณ5 นาทีอะไปถึงปุ๊บเจอหน้าเขากินขนมยังไม่ทันหมดเลยนะครับที่ศูนย์เขามีให้บอกว่าเสร็จแล้วค่ะก็คือเขาไปดูเลขแล้วก็ส่งเคลมอยู่ในขั้นตอนการรออะไหล่เขาบอกว่าถ้ามีอะไหล่เนี่ยก็จะ ภายในวัน2วันเอารถเข้าไปทำได้เลยนะครับการเข้าไปทำก็เอารถทิ้งไว้วันหนึ่งก็วันรุ่งขึ้นก็ไปรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไหล่ต้องสั่งมาจากส่วนกลางหรือต้องรอสต็อกหรืออะไร back order ก็ค่อยว่ากันไปนะแต่ผมถามเขาบอกว่าไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์นะครับเพราะตอนนี้ที่ผมถ่ายทำเนี่ยมันอยู่ต้นเดือนธันวาคมผมกลัวว่าปีใหม่จะใช้รถแล้วมันสภาพเนี้ยนะแล้วก็อันนึงคือเขาห้ามเขาบอกให้ระวังเรื่องของการน้ำนะโดนน้ำเพราะว่ากรอบไฟมันหายไปแล้วเนี่ยกลัวว่า ถ้าฝนตกหรือน้ำเข้าเนี่ยมันจะไปทำอันตรายกับพวกแผงวงจรข้างในเดี๋ยวมันจะยิ่งทำให้ระบบมันมีปัญหาแต่อย่างดีที่พยากรณ์อากาศโดนธันวามกราเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะก็ยังถือว่าโอเค ก็ <coughs> เดี๋ยว ผลจะเป็นยังไงเอาไปอะไหล่ได้เร็วไหม แล้วก็เอาไปซ่อมใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะสรุปรวบยอดในคลิปนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือราคานะราคาของเจ้าเนี่ยโคมไฟของเบนซ์ E-Class ตัวใหม่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมตั้งในใจว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆเฉียดแสนอาจจะ 60,000 หรือ 80,000 นะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นแสนนะครับเพราะโคมหน้าเนี่ยเป็นแสนแน่นอนแต่โคมหลังบางทีมันไม่มีความวิลิศมาหราอะไรมากมายแต่ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะเปลี่ยนทั้งแถบเลยไหมก็คือทั้งตรงจุดส่วนที่มันเชื่อมกับฝากระโปรงท้ายด้วยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแค่ตรงจุดที่มันแตกแค่นี้นะครับ นะแล้วก็อันนึงก็คือการเปลี่ยนไฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดึงออกมาเหมือนเลโก้แล้วเฉาะกลับเข้าไปไม่ใช่นะเขาต้องถอดกันชนล่างนะถอดกันชนล่างเปิดกับฝากระโปรงนะเอายางเกาะขอบออกนะครับถอดกันชนออกซึ่งมันมีการ ต้องมีการแกะมีการแงะการประกอบมันก็อาจจะต้องดูว่าถ้าฝีมือช่างเขาดีการประกอบก็คงใช้ได้ นะครับอันนี้ก็ อย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเอ้ยมันก็แค่ไฟนะเดี๋ยวเปลี่ยนดวงใหม่ก็หายใช่ครับมันก็เปลี่ยนดวงใหม่ก็หายมันไม่ต้องเคาะสีหรืออะไรแต่ว่าการถอดประกอบไฟเนี่ยมันต้องใช้การถอดแงะแซะเยอะนะหลายส่วนนะครับต้องรื้อมาจนตูดโล่งอ่ะแล้วค่อยเอาไฟใส่อ่ะมันไม่ใช่แค่ดึงออกเข้าเสียบเข้าปลั๊กแอนด์เพลย์ธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันวันที่ได้อะไรแล้วนะครับบาย
สวัสดีเพื่อนๆตอนนี้ผม มาอยู่ในรถ Porsche นะครับเพราะว่าผมได้เอารถเบนซ์เนี่ยเข้าไปทำการเคลมตัวไฟท้ายแล้วนะครับอย่างในตอนเปิดคลิปที่ผมบอกว่าผมจะเอาไปเคลมใช่ไหม ผมไป หาที่ศูนย์ วันเสาร์นะครับช่วงเช้า ทำอะไร5 นาที 10 นาทีเสร็จ กลับมาบ้านนะครับแล้วสักวันจันทร์ก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาว่ารถ อะไรได้แล้วให้เอาไป เอารถเข้าไปทำเนี่ยวันพฤหัสก็คือวันนี้นะครับ ตอนเช้า โอ้3 วันอะไหล่ได้ แต่ว่ามันมีอะไหล่สต็อกแล้วแหละนะ เพราะว่ารถ E-Class รุ่นผมเนี่ย มันออกมาประมาณปีกว่าแล้ว น่าจะเป็นแบบสต็อกอะไหล่ที่แบบอยู่ในกล่องไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็น back order อะไรนะครับ รถก็ไม่ได้ขายออกมาเยอะขนาดนั้น ก็มีอะไหล่เตรียมไว้รอเหลือเฟือ ก็คือยื่นอนุมัติประกันปุ๊บก็ได้อะไหล่เลย แล้วก็รอคิวออกมาซ่อมวันนี้ตอนเช้านะครับ วันพฤหัสเช้า ผมถามเขาว่าทิ้งรถไปกี่วันเขาบอกพรุ่งนี้เย็นก็เสร็จก็คือศุกร์เย็นก็เสร็จนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างมารับก็มารับอีกวันหนึ่งก็ได้นะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเสร็จทันไหมหรือว่าจะว่างมารับหรือเปล่านะครับ ก็เลยใช้ปอร์เช่ไปทำงานก่อนนะฮะ แอบดูค่าอะไหล่คร่าวๆเนี่ย อยู่ที่18,000เฮ้ย ตกใจงง ไฟท้ายเบนซ์นะครับ หลังขวา 18,000แต่ไม่รู้ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นกรอบทั้งหมดเลยรวมกระโปรงรถด้วย หรือว่าเป็นแค่ตรงไอ้ส่วนที่มันแตกไปเท่านั้นนะครับมันมีอยู่2ส่วนนะครับ แต่ยังก็ตามอ่ะ18,000ก็ถูกอยู่ดี ผมบอกว่ามันถูกจังของแท้หรือเปล่า <laughs> ก็คือหลุดถามไปนั่นแหละนะเขาน้องเขาบอกว่าเป็นของห้างอยู่แล้วค่ะ เบิกจากเบนซ์โดยตรง มันก็แน่นอนแล้วแต่มันชั้นหนึ่งอะเนาะแต่น้องเขาบอกว่าถ้าเป็นไฟหน้าเป็นหลักแสนค่ะ แต่ถ้าไฟท้ายหลักหมื่น เพราะมันไม่มีพวก อะไรอะไอความสามารถดิจิตอลอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เหมือนเป็นไฟ LED สวยทรงสวยๆเฉยๆ18,000เฮ้ยถูกนะ รู้สึกแคมรี่ไฟท้ายแคมรี่ยังเป็น 20,000 กว่าเลยนะ แต่แคมรี่คือ2ข้างนะครับ 20,000 อันนี้ข้างเดียว 18,000ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าตอนไปรับรถเนี่ยเขาเปลี่ยนแค่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วราคาจริงเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าราคาไม่เกินนี่แหละอยู่ราคาอะไหล่ผมแอบดูนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ราคาผมมานะ แต่ว่าถามเขาดูว่าราคาอะไหล่เท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ก็วันพฤหัสเช้านะครับ เดี๋ยววันที่ผมเอารถไปรับรถเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ ศูนย์เบนซ์จิตชัยอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคคอยดูกันแล้วกันว่าอะไรมัน18,000จริงไหมแล้วก็ ซ่อมเร็วขนาดนั้นไหมนะครับ แล้วก็ผลงานเป็นไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันวันนั้นกันนะครับ
โอเคก็ตอนนี้ผมมารับรถแล้วนะครับ ผมเอารถมาส่งวันพฤหัสใช่ไหมที่ถ่ายทำให้ดูนะแล้วก็วันนี้ <laughs> วันศุกร์ตอนเที่ยงนะครับได้รถแล้วนะครับก็ใช้เวลาทำจริงๆก็วันหนึ่งนั่นแหละรอรับก็ได้นะแต่ว่าเขาต้องมีเช็คระบบไฟแล้วก็ regis ระบบไฟใหม่นะครับแล้วก็ล้างรถให้นะครับก็มาแล้วเร็วมากนะวันเดียวเองนะครับ ไม่มีเอกสารอะไรกลับบ้านเลยนะครับแต่ว่าผมก็เลย ถ่ายรูปขอดูราคาอะไหล่นะแล้วก็ค่าแรงไว้ว่าเผื่อเพื่อนมีปัญหาตรงนี้มันประมาณเท่าไหร่นะครับสรุปคือราคาไฟอยู่ที่ 15,000นะครับ 15,000 รวมแวตนู่นนี่นั่นก็ 16,000นะครับ ถูกมากแล้วก็ค่าแรง1,000 กว่าบาทนะครับไม่ต้องเสียสักบาทเพราะประกันเขาเคลมได้เนาะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะถูกเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เบนซ์จิตชัยนะครับตรงอ่างศิลานี่ข้างหลังผมนะครับตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับก็มาจอดแวะดูผลงานนะโอเคเห็นไหมให้ดูว่ามี
ไฟนี้เปลี่ยนใหม่แล้วถามเขาคือเขาเปลี่ยนแค่ไฟตรงนี้นะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนแค่ตรงนี้อย่างเดียวก็10,000 กว่าบาท 15,000 นะครับ เขาบอกว่ามันไม่มีระบบอะไรที่มันซับซ้อนนะครับมันก็เลยราคาแค่ 15,000 มันดวงเดียวด้วยนะครับ แต่แล้วไฟหน้าเป็นแสนอยู่ แล้วก็ถ้าดูงานก็เนี้ยบดีนะครับดูร่องรอยอะไรก็ไม่มีอันนี้เป็นรอยเดิมนะที่มีอยู่แล้วนะครับ นะ ดูข้างใน พอเปลี่ยนไฟก็ต้องเปิดดูข้างในเนาะ กรอบเกิบเนี่ยก็ยังโอเคนะไม่มีอะไรเสียหายของเขิงอยู่ครบนะครับ จริงๆก็มีนิดนึงตรงนี้ถ้าเราดูดีๆแบบมองดีๆจริงๆอ่ะ <coughs> มันจะมีรอย มันมีรอยนิดนึงนะเนี่ยมองในกล้องอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะต้องแบบมองทะแยงกับแสงไฟอาจจะเห็นนิดหน่อยนะซึ่งก็เล็กน้อยมากผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะช่างมันมองด้วยตาเปล่ายังไงก็ไม่เห็นนะ เห็นไหมฮะสองข้างหน้า ก็กลับมา สวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ บอกว่าเวลาเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาติดเนี่ยต้องลงทะเบียนนะคืออุปกรณ์แต่ละอย่างอะไรแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีเหมือน serial number ของเขาเนาะพอเราใส่ไปในรถเนี่ยเราต้องทำการลงทะเบียนกับรถด้วยนะครับว่ารถคันนี้นะได้ถอด serial number เก่าออกเอา serial number ใหม่ใส่เข้าไปนะครับมันเช็คได้หมดเลยนะรถสมัยใหม่นี่แม่ง ทุกชิ้นทุกอุปกรณ์เนี่ยมันมี serial number แล้วเขาต้อง register หมดเลยว่ารถณตอนเนี้ยใส่กับ ไฟหรือใส่กับอุปกรณ์อะไรเนี่ยที่เป็น serial number อะไรนะครับ ก็มันก็ต้อง register นะรถสมัยนี้คือแบบ เอาใส่อะไรมั่วๆก็อาจจะลำบากหรืออะไรเทียบใส่ได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะขับกลับไปทำงานนะขอออกมาช่วงกลางวันตอนนี้มันเที่ยงครึ่งนะครับนิดนึงเดี๋ยวกลับไปทำงานแล้ว ก็สรุปจบการเคลมไฟนะครับตั้งแต่โดนเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ใช้เวลาไม่ถึง1สัปดาห์วันนี้วันศุกร์นะก็จบเรียบร้อยดีนะครับ ที่นี่เบนซ์จิตชัยก็ถือว่าบริการเร็วดีนะครับแต่ไม่แน่ใจเรื่องการเข้าศูนย์เช็คระยะเหมือนกันนะว่ามันเท่าไหร่ยังไงเพราะว่ายังไม่เคยเข้าเช็คระยะเลยนะครับโดนซะก่อนแล้วนะฮะ โอเคก็เดี๋ยว จะดูต่อไปว่ามันมีปัญหาหรือคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับเพราะว่ารับประกันงานซ่อมเหมือนกันนะ ก็โอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่มีปัญหาจะเคลม เบนซ์นะครับหรือเคลมประกันอะไรเนี่ยก็ลองดูว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนะแล้วราคาถ้าจะซื้อจริงๆเบิกศูนย์อะไรเบิกศูนย์เลยแบบไม่เคลมมันกี่บาทนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเบิกศูนย์เลยเนี่ยอะไรมันอาจจะบวกอะไรขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนี่เป็นราคาที่ประกันเขาดีลกับทางศูนย์เบนซ์ไงนะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมหมอเย็น AC Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับหวังว่าคงไม่ต้องทำคลิปแนวเคลมอะไรอีกแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ